สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมเอสวนผักครับ คลิปนี้ จะมาทำปุ๋ยหมักแบบไม่ต้องกลับกองครับ โดยผมจะทำใต้ต้นมะขามครับ ให้เขาบังแสง ปุ๋ยหมักของเราไปในตัวเลย ซึ่งตอนแรกผมว่าจะทำใต้ต้นมะนาวครับ ผม เมื่อผมเตรียม พวกไม้พวกเศษไม้อะไรรองไว้หมดแล้ว ให้เขาสูงๆหน่อย อากาศข้างล่างเขาจะก็จะเข้าได้ครับ แต่ว่าเปลี่ยนใจเพราะว่ามันใกล้บ้านเกินไป ทีนี้ผมไม่ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านด้วย ก็เลยอันตรายครับ ก็เลยเปลี่ยนไปทำใต้ต้นมะขาม ถ้าเราทำใต้ต้นมะนาวหรือว่าใต้ต้นมะม่วงได้ยิ่งดีครับ เพราะว่า พวกไม้ผลของเราพวกมะนาวพวก มะม่วงเขาจะได้อานิสงส์จากกองปุ๋ยหมักของเราด้วยครับ เวลาเรารดน้ำ น้ำก็จะซึมลงข้างล่างครับ แต่ว่า แต่ว่าก็ควรรองให้สูงหน่อย อย่าให้ ปุ๋ยหมักของเราสัมผัสพื้นดินสัมผัสราก ของ ต้นมะนาวต้นมะม่วงของเรามากเกินไปครับ เดี๋ยวผมจะหาเศษไม้ เศษไม้เศษปูนเศษ ไม้ใหญ่ๆรองไว้ก่อนครับ ให้กองปุ๋ยหมักของเรา ข้างล่างให้เขาได้อากาศเข้าบ้าง ถ้ามีเศษไม้เนื้อแข็งหรือว่า หรือว่าเศษปูนเศษก้อนหินใหญ่ๆก็ดีเหมือนกันครับ เขาจะไม่ได้ผุเร็ว จากนั้นเราก็จัดเรียงให้เสมอเสมอหน่อยครับ จากนั้นก็ใส่เศษกิ่งไม้ครับปูเศษกิ่งไม้ จากนั้นก็จะปูด้วยฟางครับ จากนั้นก็ทำการเหยียบเหยียบเหยียบให้มันเสมอหน่อยครับ จากนั้นผมจะใส่ปุ๋ยคอกครับ ใส่ก็ไม่ต้องใส่หนามากครับใส่พอ ใส่ใส่พอไม่เห็น ไม่เห็นฟางแค่นั้นก็พอแล้วครับ จากนั้นผมจะใช้ขวดพลาสติกครับ ขวดพลาสติก กับหลัก หลักแหลมปลายสักหน่อย ตัดก้นครับ นี่ก็ตัดด้วยครับ เจาะรูอากาศหน่อย ให้อากาศเขาเข้าได้ครับเขาจะได้มีออกซิเจน จุลินทรีย์เขาก็จะ เกิดเกิดตายตายอย่างนี้แหละครับ จุลินทรีย์ในดินเขาก็เกิดเกิดเกิดตายตาย ถ้าเขามีออกซิเจนเขาก็ เขาก็ย่อยสลายได้เร็ว ประมาณนี้นะครับ เสียบหลัก ผมจะใช้ทั้งหมดสิบสี่ขวดครับ แล้วก็แหวกแหวกมา นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัดก้น เวลา เวลาเรา เมื่อเราถมไปหลายๆชั้นเราก็ เราก็เพิ่มไปอย่างนี้แหละครับ เพิ่มขวดพลาสติกต่อขวดพลาสติกไปเรื่อย นี่ครับ เมื่อเราถมไปหลายชั้นแล้วเราก็ใส่ ต่อขึ้นไปอย่างนี้ครับ ให้เขาได้ ให้ปุ๋ยหมักของเราได้รับออกซิเจนมีออกซิเจนในนั้น ข้างๆก็หาเศษไม้เศษ เศษกิ่งไม้ กันไว้บ้างครับ เวลามันหลายชั้นไปก็ เขาจะไม่ได้ล้นออกข้างครับ ไม่มีผ้าแยงเขียวครับ ถ้ามีผ้าแยงเขียวผม ผมว่าจะ จะจะว่าจะปูพื้นอยู่เผื่อเวลา ปุ๋ยหมักเขา เขาเป็นไปเขาจะไม่ได้ร่วงลงข้างล่างครับ ผ้าแยงเก่าที่มันขาดแล้ว ใช้ได้ถ้ามีก็ดีครับปูข้างล่างก่อน ถ้าเรา ถ้าเราทำ ถ้าเราทำใต้ต้นมะม่วงใต้ต้น ใต้ต้นมะนาวพวกไม้ผลอย่างนี้ครับก็ก็ควรยกให้สูงๆหน่อย กลัวว่า ต้นมะม่วงต้นมะนาวของเราจะตายได้ นี่ครับ เมื่อเราถมไปหลายๆชั้นไปเราก็ ตัดขวดพลาสติก ตัดขวดพลาสติกสวมอย่างนี้ครับ สวมให้เป็นรูอากาศให้เขา ให้ให้เขากองปุ๋ยหมักของเรา มีออกซิเจนได้ ให้มีให้เขามีออกซิเจนครับ เมื่อหลายชั้นไปเมื่อเขาสูงใช่ไหมครับเราก็ ขวดพลาสติกเราก็ ตัดคอเจาะรูอากาศตัดก้นครับ เราก็สวมอย่างนี้เลย อย่างนี้ครับ ต่อขึ้นไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ ผมจะเอาเศษใบไม้หลังบ้านด้วยครับถ้า ถ้าปุ๋ยหมักของเราถ้าถ้าเราเติมหลากหลายธาตุอาหารเราก็ได้ เราก็ได้หลากหลายไปด้วยครับ แหล่งอินทรีย์วัตถุถ้าเราที่เราจะมาทำปุ๋ยหมักถ้าเราเลือกได้ก็ควรเลือกครับ เพราะในในธาตุอาหารเยอะเหมือนกัน เพราะเพราะว่าเราใส่ปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยไป ธาตุอาหารบางส่วนเขาก็จะไปกับเมล็ดแหละครับแต่ว่าธาตุอาหารอีกอีกส่วนหนึ่งเขาก็จะ อยู่ตามฟางตามอะไรเนี่ยครับก็ ก็เหมือนกับ ถ้า ถ้าเป็นปุ๋ยคอก ถ้าเราเลือกได้ ถ้าฟาร์มไหนคอกไหนเขาเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงหัวอาหารใช่ไหมครับ ธาตุอาหารแน่นอนก็ธาตุอาหารก็เยอะตามไปด้วย เพราะว่าเขาเลี้ยงดี วัวเขามีวัวเขาสุขภาพดีแน่นอนที่สุดเราก็ได้ธาตุอาหารดีครับ อันนี้จะปน พวก พวกขนเป็ดขนไก่มาด้วยครับเป็นปุ๋ยทั้งหมดเลย ยิ่งถ้ามีหน้าดิน เราใส่เป็นชั้นได้ยิ่งดีครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ ถ้าถ้ามีดินผสมด้วย ปุ๋ยหมักของเราก็จะเป็นเร็วครับ ทุกครั้งที่เราหยุดเติมอินทรีย์วัตถุ ข้างบนสดนี่ควรเป็นใบไม้หรือว่าเศษฟางครับ ก็จะได้คุมแสงแดด กรองปุ๋ยหมักของเราไปด้วย รดน้ำครับ ถ้าช่วง ถ้าช่วงไม่มีฝนก็ควรรด อาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับ หรือว่าจะ อาทิตย์ละสองครั้งก็ได้ หรือว่าเราจะ เราจะทำน้ำหมักรดได้ยิ่งดีครับ พอดีขวดโค้กมันหมด ผมบี้ทิ้งหมด ตอนงานแต่งลูกสาวไม่ได้เก็บไว้บี้ทิ้งหมด ถ้าทำสูตรนี้ได้ก็เราก็ไม่จะไม่จำกัดความสูงครับ ทำสูงได้ขนาดไหนยิ่งดี สมมติว่าถ้า ถ้าถ้าเขาเป็นแล้วเนาะ เราก็แบ่ง ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็แบ่งใช้บ้าง เราก็เอาไปใส่ เอาไปใส่ผักใส่เรา ใส่มะเขือใส่พริกของเราก็แบ่งครึ่งว่าอย่างนี้ครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ เราก็เติมไปเรื่อย ถ้ามีเศษใบไม้เศษ ปุ๋ยคอก หรือว่าขี้ไก่ ถ้าขี้ไก่ก็ยิ่งดีครับ ถ้า ขี้ไก่จำพวกผัก ผักกินผลผัก พวกมะเขือพวกพริกอย่างนี้ครับ ขี้ไก่ถ้าได้ถ้าได้ขี้ไก่มาทำได้ยิ่งดี สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ทางเอ๋สวนผักพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเอ๋สวนผักด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ